อัปเดตหน้างาน บ้านน้องสาว เอ้า สวัสดีนะครับทุกท่านตอนนี้ก็มาถึงหน้างานแล้วนะครับ เมื่อวาน ก่อไว้แล้วก็ นี่ทำคานไว้นะครับ เตรียมใส่หน้าต่าง นู่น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 คานนะครับ แล้วก็นี่ วงกบ <laughs> เอามาแล้ววงกบ ขนมาแล้วมาถึงแล้วเดี๋ยวจะยกลงแล้วนะครับ อึ๊บ ไปยกวงกบลง เอาว่างไว้นี่เด้อ มา
ที่ตัดลวดเหรอ
ใช่
อ่าเรื่องมัดลวด
อ๋อเขามัดได้
ไม่รักคือไม่รัก มันบังคับกันไม่ได้
เอาเอามาจะพาศิลปิน ท่านศิลปินเอ้ย
เออถ่ายถ่ายคลิปกูเลยเด้อ กูสิหาเปิดหมวกมึงแล้ว
เปิดหมวกป่ะ
เออ
ออกออกออกเป็นนักร้องป่ะ
อ๋อแล้วไปแก้รุดแล้วเฮาบ่นี่
เออได้ไหม
หาได้พิเศษเลย
อย่ายกได้เนี่ยมันรุดได้มันรุดได้กูมันน้อย
ถอย ไว้กลางหมดเลย
ใส่
หู
นี่นะเดี๋ยวเกะกะเดี๋ยวจะยกเอานี้ไว้นี่ไว้นี่นอนไว้นี่ละ
หมองละ กี่กาหูนี่
ไอ้เกะกะยัง
ไม่ไม่จิกบัว
อืมหนังที่นี่
ตู้บ่
สาม
บ้านคือสินักเนาะ
เออ
เก้าสิบปุ่น
เออเออ
บ้าน
เก้าสิบเลย
คือโกงว่าพุ่น
ไม่ไม่ไม่มันเป็นไม่แบบ
บ่ที่ตีสองด้านนี่ดู ฟังก็แม่นฟังก็แม่น
ธรรมชาติ
โลด โอ้โหต่อเข้าอยู่หั่น โอ้โหเข้าอยู่เข้าอยู่ดอกเลย
ใส่กรบจะได้มีพื้นที่ก่อ เออเอา จบ เรียบร้อยร้อยเรียบ เรียบร้อยนะครับ สำหรับวงกบ ใช้เป็นวงกบไม้นะครับอันนี้สั่งทำ เสร็จแล้วทีนี้ก็จะเตรียมการ ก่อเนาะนะครับก่อรอบห้องแหละนะครับ อันนี้ก็จะทำ ทำคานหรือเอ็น ไปวางหน้าต่าง นี่ก็ทำไปแล้วเอ็นเรียบร้อย แข็งแรงโป๊ก กันเลยทีเดียวเชียว ลุยนะครับตอนนี้ก็ลุยผสมปูนไว้แล้ว เตรียมขึ้นปูน น้ำทางเบิดแล้วป่ะ เปิดน้ำใส่
นะจุด
เออนี่เฮาสิตั้งวงกบนี่ได้มึง
เออ
อืมเอา ไว้พุ่นก็ได้ เพราะว่าทางนี้บ่ได้ก่อหรอก เออทางนี้โล่งๆทางนี้เป็นห้องโล่ง
ขี่เนาะของอยู่
นี่ครับสำหรับ ภารกิจ ตอนเช้าๆเนาะนะครับเดี๋ยวผมจะแกะแบบนะครับนี่ แกะแบบ ง่ายๆนี่ เอาหนีบเอาได้แบบ เป็นเขาหนีบเอา นี่ เออว่าไงพี่บ้าว อุ้ย ชมคานก่อน ให้ไปชมคาน ดูความ สวยงาม นี่ อ่ะเดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่ง ไม่เห็นงานอยู่บ่นี่ ไม่เห็นงานอยู่บ่ บ่ บ่วิ่ง แต่ตีสี่เลย จัด เอา อีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยว จะไป แกะนะครับอ่ะประมาณนี้แหละนะครับเช้านี้ก็ แกะแบบแล้วจะได้ก่อขึ้นไปต่อเนาะ ขอบคุณครับ